อยู่กับเจที่ Panda Speed ค่ะ วันนี้อยู่กับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Night Edition คันนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ สีขาวคันนี้หายากมาก ๆ ค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นแบบใหม่นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันอีกด้วยค่ะสำหรับล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นสีดำนะคะ สวยมาก ๆ ค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างพับและปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ผสมหนัง Nappa นะคะ แล้วก็ตัวภายในนะคะกว้างขวางมากพวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ3ก้านพวงมาลัยเป็นแบบตัดดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 120,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนในแถวที่ 2 นะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ผสม Nappa นะคะแอร์2ช่องแล้วก็ หลังคา panoramic sunroof นะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีตัวปั๊ม GLA ทางด้านนี้ แล้วก็ดีไซน์ของไฟนะคะ แล้วก็ diffuser ข้างล่างนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ฝาท้ายยังเป็นไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ ในราคานะคะที่ทาง Panda มอบให้สำหรับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Night Edition คันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ ทาง Panda เปิดราคาเพียง 785,000 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีwarranty 2 ปี 70,000 โล ผ่านศูนย์ Mercedes-Benz ให้อีกด้วยค่ะ สนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0647969649 ฝ่ายเจช่วยดูแลรถคุณค่ะ ในส่วนของลูกค้าท่านใดอยากเห็นตัวรถจริงๆนะคะ พบกันได้ที่ Panda Speed ทุกวันเลยค่ะ